4 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
เมื่อกี้ถามคุณผู้ฟังไว้ว่าไปลอยกระทงครั้งสุดท้ายจำได้ไหมปี38 บางคนบอกว่า10 ปีขึ้น บางคนก็อ้างอิงมาจนถึงลูกเลยว่า ลอยกระทงเองที่ไม่ใช่กับลูกสถานที่จัดงานก็น่าจะ10 ปีบวกบวกแล้วมั้งคะตอนนี้ก็ลอยกระมังกับลูกเอา อ้อมว่าเท่าที่อ้อมจำได้ตัวอ้อมเองอ้อมก็ยังลอยในอ่างเลยค่ะคุณผู้ฟังคะ หรือ ที่ทำ อ้อมเอาดอกบัว มาแล้วก็พับ แล้วก็ไปลอยในน้ำอันนั้นเคย กี่ปีแล้วว่าเอาจริงก็ไม่ได้ลอยนะแต่ตอนเด็กๆมันต้องผ่านการลอยแหละเพราะโรงเรียนก็ให้ทำกระทงใช่ไหมคะทำเสร็จจะทำไงก็ต้องเอาไปลอยก็หาที่ไปแล้วพอโตเรียนมหาวิทยาลัยแน่นอนก็จะมีแบบไปตรงนั้นไปตามมหาลัยนี่หรือไปอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีบ้างนะคะและแน่นอนค่ะเวลาไปลอยกระทงสิ่งหนึ่งที่ควบคู่กันถ้าไม่ใช่ว่าไปบางคนไปเที่ยวกับแฟนไปเดินในงานดูว่ามีอะไรกินบ้างหรือดูบรรยากาศคร่าวๆนู่นนี่นั่น หลายคนก็ไปขอขมาแล้วคือคำถามที่คำถามเมื่อสักครู่ว่า เวลาขอขมาคุณขอว่าอะไรบางคนก็บอกว่าขอขมาพระแม่คงคาที่ทำให้น้ำสกปรกทั้งที่ตั้งใจ และไม่ได้ตั้งใจ ในขณะที่บางคนอาจจะบอกว่าขอโทษขอขมาที่ใช้น้ำประปาเยอะเกินไปอาจมีส่วนทำให้แหล่งน้ำสะอาดเหลือน้อยก็จะพยายามใช้น้ำอย่างประหยัดขึ้นค่ะ อันนี้ก็คือสไตล์ของการไปขอขมาลาโทษหรือก็ไปรู้จักการขอบคุณที่ โอ้เราได้ใช้น้ำนะเอาว่าอย่างเงี้ยก็เข้าใจได้นะคะคุณผู้ฟังเพราะว่า ส่วนใหญ่ไปขอขมาแล้วเราก็จะเอาทุกข์ฝากเขาไปอีกเหมือนไปขอโทษนะแต่ช่วยรับทุกข์ของหนูไปด้วยค่ะช่วยรับทุกข์ของหนูไปด้วยเพราะเราจะได้ยินคำว่า เราจะลอยอะไรไปกับกระทงนี้ลอยทุกข์ลอยโศกทุกโศกที่คุณอยากลอยเนี่ยคืออะไรถูกไหมล่ะในขณะที่บางคนอาจจะบอกว่า จำได้ว่าลอยครั้งสุดท้ายตอนปี41โอ้ยไม่นานเองเพิ่งผ่านไปแป๊บๆเองคุณผู้ฟัง41คิดอะไรมากแป๊บเดียวบางคนแค่ยังไม่เกิดเท่านั้น <laughs> ปี41 แต่ไอคนที่เกิดแล้วเนี่ยเกิดมากี่ปีแล้วด้วยตอนปี41เอ้ยพูดอย่างนี้เอามีดแทงตัวเองเลยดีกว่าอ่ะจริงๆเพราะฉะนั้นนะคะแน่นอนนะว่าเราอะรู้อยู่แล้วว่าเราอยากจะขอโทษอะไรใช้น้ำใช้อะไรกันไปก็พึงระลึกแหละว่า ใช้อะไรก็อย่าทำร้ายธรรมชาติกันมากนักบางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกบางทีมันก็เป็นการเผลอเรอลืมไปนะคะใดๆก็ตามแต่ แต่อันเนี้ยถ้าถามจริงๆถ้าให้คุณลอยอะไรไปกับกระทงได้คุณอยากลอย ทุกอะไรของคุณไปกับกระทงหรือ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ